สนับสนุนโดย Lotus หลังคาเมทัลชีสบลูสโคปแซก ดอกบัวคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป สูตรดั้งเดิม กลับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบกันต่อ ช่วงนี้เราจะพามากินอาหารจานเด็ด ที่คัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะ ติดจอรอชมให้ดี เพราะวันนี้เรามีของมาแจกกันแบบจัดเต็มเช่นเคย ไปชมกันเลยครับกับช่วงติดโบโอชา
มาเลยเจอกับเราสองคนนะฮะกับติดโบโอชาแบมแล้วก็พี่เชีย อีกแล้วไงพี่เชียร์ครับ <laughs> ไปไหนเนี่ยพี่เชียร์ให้เปิดรายการคนเดียวดูซิแหมอ่ะเช่นเคยนะฮะติดโบโอชาเราก็ต้องมาพร้อมกับอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็ติดโบให้กับจานเด็ดนั่นเองซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าภารกิจวันนี้จาก Systema เนี่ยจะเป็นภารกิจอะไรนะฮะรออยู่นั่นไง มาแล้วนะฮะภารกิจจาก Systema ครับตามหาคาเฟ่แมวป่าใจกลางกรุงเทพ คาเฟ่แมวป่านะฮะ <laughs> มีแต่อูฐนะฮะข้างหลัง <laughs> ยังไงเนี่ยฮะทีมงานทำไมพามาเปิดตรงนี้ แล้วพี่เชียร์อยู่ไหนครับเนี่ยความชัดเจนคืออะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โหภารกิจจาก Systema ตามหาโอ้ไม่ใช่อูฐด้วยอ่ะคงจะอยู่ในนี้แล้วกันเพราะไม่ใช่อันนี้แล้วกันพี่เชียร์อาจจะอยู่ในนี้ครับไปไปดูกัน
ดูสิ
พี่เชียร์อยู่นี่นี่ผมหาตั้งนานนี่เปิดรายการเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
อ้าว อันนี้เปิดรายการแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอาแบมมาทำอะไรแบมมาทำงาน
เอ้าเรา
พี่มาเล่นไง
เรามาเอ้าเรามาด้วยกันนะ
เอาเรามาด้วยกันเหรอ
เราเป็นพิธีกรคู่กันนะ
แต่เราอยู่กับเจ้าของร้าน
เอาเจ้าของร้านเหรอฮะสวัสดีครับผม
ถูกต้องค่ะสวัสดีค่ะนี่คุณเฟรม
ครับผม
นะคะนี่คุณเฟรมยืนเล่นกับนกนี่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งของร้านนี้
อ๋อนี่ส่วนหนึ่งของร้านนะ
นี่ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่เนี่ยแล้วก็ร้านก็มีอยู่แค่นี้เราเรากลับได้เลย
ครับ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ร้านมีเยอะแยะเลย
หยอกเล่นหยอกเล่นคุณเฟรมร้านนี้ชื่อว่า
เออ
บูโกครับ
Blue Gold
อืม
นี่ทำไมเป็นเป็นชอบสีเหรอคะหรือว่าไงคะ
เออ
อ่าเป็นชื่อนก
น้ำเงินทอง
ชื่อนก
นกแก้วมาคอบูโกผมชอบนกครับก็เลยเอาชื่อสัตว์มาตั้งเป็นชื่อร้าน
อ๋อ
อ
นี
ื
ครับ
ม่
ที่มาที่ไปนะ
งั้นงั้นงั้นนี่คือคอนเซปต์เลยคือจะต้องเชื่อมโยงเกี่ยวกับสัตว
ใช่เป็นคาเฟ่
์นกเท่านั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่ครับมีแมว
ค่ะ
มีลิง
ลิง
ใช่ครับแล้วก็
อืม
ลิง
มี
เคยได้ยินแต่ลิงนี่ลิงเหรอฮะ
หนูยักษ์
ลิง
ลิงลิงลิงครับ
หน้าหน้าตาเป็นยังไง
เหรอ
คล้ายๆแมวครับ
คร่าวๆคล้ายๆแมวแต่เขาเป็นตระกูลอะไรคะ
ใช่ ตระกูลลิงแยกออกมาอีกต่างหากเลย
อ๋อเป็นตระกูลลิงเลย
ใช่
อ๋อเหรอ
เอาล่ะเดี๋ยวเราได้ดูเลย
เอางั้นก็คือเป็นสัตว์ที่หายากด้วยนะเนี่ยคือหมายถึงไม่ได้เห็นทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนที่จะพาไปชมครับพี่เฟรมครับวันนี้มีรังนกดอกบัวคู่นี่
นี่
รังนกไทยนะฮะยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลยนะฮะเนื้อแน่น
ค่ะ
ครับ
อร่อยกลมกล่อมเลยครับ
อันนี้อันนี้ให้นกอยู่ได้ไหมครับ
ให้ ให้นกก็ได้เหมือนกันแต่ว่าให้คุณพี่ก็ได้
รังนก
อุ้ยอุ้ย
เป็นรังนกใช่ครับ
เอารังนก
รังนกให้อยู่กับนก
<laughs> ให้นกอยู่
นี่ไงเห็นไหม
<chuckles>
อุ้ยอุ้ย
ฮะนี่คือความตั้งใจของเราเรารู้ว่าพี่เฟรมชอบเกี่ยวเรื่องของนก
ครับ
เลยจัดรังนกมาให้
นี่ไง
อ๋อ โอเคครับ
ถูกต้องเห็นไหมพอเห็นรังนก
ได้บ้านใหม่แล้วได้บ้านโอเค
ได้บ้านใหม่เออ
เขาเงียบ
ไป
ถูกต้อง
เลยเขาเงียบเพราะเขาได้บ้านใหม่
น่างงกันใหญ่นะแต่ว่าอันนี้ให้พี่เฟรมโดยเฉพาะครับไป
อ่า นะคะ
ครับ
โอเค
ดื่มบำรุงร่างกายนะฮะหรือว่าส่งต่อให้กับคนรักให้น้องนกเป็นบ้านอยู่ก็ได้เหมือน
เอ
<chuckles>
กัน
โอเคครับ
อน่าสนใจค่ะ
ครับผ ม
มาคุณเฟรมวันนี้ขอพาชมที่นี่อย่างเต็มที่เลยนะคะไป
ไปเลยครับ
ไปครับได้ครับ
ไปก่อนเลยค่ะไปค่ะ โอ้
ว้าย
ยชอบมาก
เนอะชอบใช่ไหม
คาปิบาร่า
เออเออ
นี่ชอบมือเขามือเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยวางไว้อย่างเงี้ย
เออ
น่ารัก
แล้วหน้าเขาดูชิวๆมาก
ดูชิวๆคาปิบาร่า
เดี๋ยวนะเขาชื่ออะไรนะ ทำตัวเป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ค่ะดิฉันเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของ
อ่าฮะ
อันนี้คือหนูยักษ์ครับจากป่าอเมซอน
ดูสิ โอ้มาจากป่าอเมซอนเลยเหรอคะ
ใช่
นี่
ปกติเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเสียเป็นส่วนใหญ่ดู
อ๋อ
ตรงนิ้วเท้าจะมีแบบเหมือนพังผืดไว้ว่ายน้ำครับ
เนี่ย ดูสิ
อ๋อเหรอ
ใช่
น่ารักเนอะ
อ๋อพังผืดไว้ว่ายน้ำ
เนี่ยดูดิ
ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหม
โอ้อย่างงี้
อยากถามถึงราคาได้ไหมอ่ะ
เออ
ครับ
ครับ
ก็ตัวนี้ประมาณ แสนหนึ่ง ครับไซซ์ไซซ์เด็กนะ
ประมาณแสนหนึ่ง
อันนี้คือเป็นตัวหรือเป็นคู่คุณเฟรม
ถ้าไซซ์โต เป็นตัวครับ ขายเป็นตัว
ตัวอ่า
ตัวละ แสนถ้าไซซ์โตเต็มที่ก็จะเป็น
โอเค
แสนห้า สองแสนขึ้น
ค่ะ แต่จริงๆถ้าไม่ได้ประกอบแบบสถานที่แบบเป็นอาชีพอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเชียร์สมอยากเลี้ยงที่บ้านอย่างเงี้
อืม
ครับ
ยได้ไหม
เลี้ยงได้ครับ ต้อง ข ขอใบนำเข้ามาครับ
อ๋อ
นำเข้ามา หรือว่าซื้อจากในไทยที่เขาเพาะก็เลี้ยงได้ครับ
ค่ะ ก็เลี้ยงได้เหมือน
โอเค
อืม ใ
กัน
แต่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อจากไทยเพราะคืออันนี้คือจากอเมซอนเลย
ช่ครับ <chuckles> ก็มีเพาะไทยบ้าง แล้วก็มีนำเข้ามาบ้างครับแล้วมีคละ
อ๋อ นำเข้ามาบ้างโอเค
ๆกัน อยู่ไร่ก็มีอีก
อ่า
สาม ตัวครับ
มีที่นี่คู่หนึ่ง
ครับ
มาดูได้
ครับผมมา
ครับ
เออนะคะ
ดูได้มาดูได้
มีอีกไหม
ไปกันต่อไปกันต่อ
นี่ไง
นี่ครับ
หุยใครนอนอยู่ อ่านี่
ลิงครับ
เฮ้ยอันนี้คือลิงก์ใช่ไหม
นี่คือลิง
ใช่
เอาก็เหมือนเสือดาวเลยคุณเฟรม
คล้าย ๆ กันครับ
ใช่ไหม
สังเกตดูตัวผู้จะมีขนออกเทา ๆ นิดหนึ่งครับมันจะเริ่ม
อ่า
นี่
แล้วก็จะตัวใหญ่กว่าตัวเมียครับ
เขาจำเป็นต้องอยู่เป็นคู่ไหม
ก็อยู่เป็นคู่ครับ ชอบ ชอบสร้างครอบครัวกัน
อ๋อ สร้างครอบครัวกัน
ใช่
อ่ะแล้วนี่คือกะให้สร้างครอบครัวได้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่
ไม่ได้ทำหมันอะไรเนาะ
ใช่ครับ ให้กะให้
อ๋อ
อ๋อ
เกิดนี่ <chuckles>
กะให้เกิดนี่เลย
แต่ให้เกิดนี่
อืมใช่
เออ
อย่างอย่างคู่นี้นี่มามาจากไหนล่ะคะ
เกิดไทย มาจากยุโรปครับ เป็น
โอ้ยุโรปเลย
ยิง ลิงยุโรป มันจะมีลิงแคนาดาด้วย
ค่ะ
ลิง ลิงแคนาดานี้จะหายากมากเขาจะเป็นตัวสีเทาทั้งตัวแบบเข้มกว่านี้เลย
อ่า
อ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าอยู่ตามหิมะ
ืม ตามหิมะเอา
โอ
ใช่
อย่างนี้แปลว่า
้
นี่ต้องจัดห้องแอร์ให้เขาอยู่เลยเหรอฮะ
ก็ ก็เปิดไว้ตลอดครับแอร์
โอ้โห
ต้องให้แบบอุณหภูมิอย่างนี้เลยซึ่งสมมุติถ้าเรามาเราเข้าไปได้ไหม
ใช่ครับ เข้าได้ครับถ้าเกิดว่ามี
เข้าได้
staff เข้าไปด้วย เพราะว่าเขาจะต้องใช้ความสามารถในการเล่นกับมันนิดหน่อย
ค่ะเขาเขาไม่ได้ดุใช่ไหมคุณเฟรม
แล้วก็จะมีตัววัดอุณหภูมิด้วยครับ
ดุไหม
ก็ตามสัญชาตญาณสัตว์ครับต้องอยู่ที่พี่เลี้ยงเข้าไป
สัญชาตญาณ อืม
ถ้าพี่เลี้ยงเข้าไปแล้วเขาก็จะ friendly จำได้ จำกลิ่นได้ ก็จะเล่นได้ครับ
ค่ะ อ๋อเขา
อืม
ถ้า
ก็มีความเป็นสัตว์ป่าแหละเนาะโอ้นะคะถ้างั้นแบมแบมลูกเชิญเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะต้องมีพี่พี่
เลยลูก
พอดีคนเลี้ยงเก่าหายไปแล้วครับ
คนเรียกก็หายไปแล้ว
อ่า คนเลี้ยงเก่าหาย
เชิญ
อยู่ในท้อง
คือใช่เข้าไปแล้วอยู่ในท้องแล้ว
<chuckles> ครับเข้าไปได้เลยครับ
นะพี่เฟรมนำเลยครับผม
เออ
<chuckles>
เอ
<laughs> แหม
อนะคะ
ครับ
อ่ะงั้นขอถามราคาสักเล็กน้อยครับวันนี้จัดมาเท่าไหร่ครับ
ครับ เออ
อันนี้เป็นตัวหรือเป็นคู่ฮะ
เป็นคู่ครับ
เป็นคู่
คู่
เจ็ดแสนครับ
อ๋อ
ฮะเท่าไหร่นะ
เจ็ดแสนครับ
เจ็ดแสนตายแล้ว
เจ็ดยังไม่ตายยังอยู่ฮะ
อ๋
<chuckles>
ยังอยู่
อเหรอ ยังอยู่นะ
เจ็ดแสนหรอ
ครับ ครับ
โหนี่แค่ตรงนี้รวมกันก็จะล้านหนึ่งแล้วนะ
ลาแล้วนะฮะ
แค่สองส่วนเนี้ยนะ
ครับ
เออ
เออนี่นี่ตรงนี้ต่อเลย
มีอีกมีอีกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มีอีกนี่ ระวังลื่นนะคะ
คือ
ระวังลื่น
เนี่ยตามที่เขียนเลยนะ
หุย
Blue Gold Mini Zoo เลยอ่ะ
หุย เฮ้ย
อันนี้คือ
เฮ้ย
จ๊ะเอ๋
ไอ้จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
เฮ้ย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 
นกเลียครับ
นกอะไรนะ
นกเลีย
นกเลีย
ใช่
อืม
อ๋อ
คล้ายๆนกกระจอกเทศแต่จะเป็นไซส์เล็กครับ นี่คือโตเต็มที่แล้ว
อ๋อ
ใช่
เอ้ยตอนแรกยังนึกว่านกกระจอกเทศ
เออ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่นะ
นกเลีย
ใช่นะ
แต่คือเป็นคือคือกันไหมเป็น
คล้ายๆกันครับ วงเดียวกันเลยครับ
ตระกูล
แต่เป็นพันธุ์ย่อยคล้ายๆหมาแบบกับ
พันธุ์ย่อย
อ๋อ
หมาพันธุ์ชิวาว่าอะไรประมาณเนี้ย
อ่าหรือว่าหรือว่าเป็นม้ากับลาอะไรอย่าง
ค่ะ
ใช่ใช่
เงี้ยใช่ไหม
อ๋
ครับ
เป็นแบบตัวเล็กมา
อ นี่เป็นไงเจอยังภารกิจแบม
เดี๋ยวก่อนเพราะภารกิจเขาต้องตามหาแมวป่า
ใจร้าย เอ๊ะแต่ยังไม่เห็นเลยนะคุณเฟรม
ยังไม่เห็นแมวป่าเลยครับ
มีแต่แมวบ้านครับ
มีแต่แมว
เลี้ยงเลี้ยงอยู่ในบ้านแล้ว
อ่ะ
เลี้ยงอยู่ในบ้าน
ตอนนี้
อ๋อเอาโอเคกลับแล้วล่ะ
กลับเลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
<laughs> ล้อเล่นครับ
ไม่น่าเจอแล้วเออ
แหม
ครับ
ไปแมวป่าคุณเฟรม
ครับ อยู่ข้างในครับ
ไป
อ่าโอเคครับ
ไปดูกัน
เลย
มาฮะ
นี่เหรอตัวเองเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
<laughs> ทำไมเสียงเบาๆยืนท่าอย่างนั้นทำไม
ปก ปกติดี อ๋ออ๋อไม่ได้ตั้งใจเลย
<laughs>
แหมมันก็เสียวๆอยู่นะในนี้
<chuckles>
อ่ะจริงๆเราเสียงดังมากไม่ได้ใช่ไหมเขาจะตกใจใช่ไหมคะ
ครับก็ปกติชอบนอนเล่นกันแล้วก็ไม่ใช่
อ๋อชอบนอนเล่นกัน
เอาถ้างั้นเราพิมพ์คุยไหม
อืม
เออได้
จะได้ปลอดภัยด้วยกันไง
กระซิบกันก็ได้ครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเรา
โอเคล้อเล่น
กระซิบกันเหรอ
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ารายการแล้วเราคุยผ่านรายการด้วย
ครับ
อ๋ออาจจะยากไปนิดนึง
นี่เหรอ นี่เหรอที่เราตามหากัน
ครับ
แมวป่าใช่ไหมนี่คือที่ตามหา
ครับ ก็แอฟริกาครับ
แมว
Serval Cat มาจากแอฟริกาใช่
อันนั้น serval
แล้วก็อันนี้ Caracal ครับ
caracal
อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือชื่อพันธุ์เหรอใช่ไหมฮะ
ใช่ชื่อชื่อสายพันธุ์ครับ
ใช่
ชื่อสายพันธุ์
สายพันธุ์แต่แต่ตัว
ใช่
เออ
นี้ปกติลบรูปได้ไหมคะ
ได้ครับตัวนี้ลูกได้
อ๋อนี่ไงอ๋อน่ารัก
ว้าว นี่พี่เฟรมรูปได้คนเดียวหรือว่าพี่เชียร์ได้ด้วย
ได้ทุกคนครับตัวนี้
เอาละ เดี๋ยวนะแล้วนี่คืออะไร
เออ
ต้องการอะไร นี่นี่คือแรคคูนไหมคะ
และคูณป่ะฮะ
ใช่ครับ
แรคคูน อ่ะก็มาถ่ายรูปกันได้เนาะ
นี่แหละ ใช่แล้วนะแล้วนอกจากถ่ายรูปพี่เชียร์ที่นี่มีอาหารเด็ดด้วย
อุ้ย ขา อุ้ย จริงเปล่า
เออ ไม่ได้แค่บอกว่าเป็นสวนสัตว์นะมีอาหารแล้วก็มีไม่ใช่กาแฟธรรมดากาแฟอะไรฮะ
กาแฟขี้ชะมดครับ
เออ
เฮ้ย กาแฟที่ว่าแพงนะคุณ
แพงนะ
ครับ
มีราคานะฮะ
ตอนนี้เริ่มหิวละไปไหม
เออ ไปไหมไปเถอะไปไม่งั้นพี่จะกินทรายแมวทั้งหลายแล้วนะ
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปกินอาหารดีกว่า
ครับ
โอเคค่ะ
เขามีอาหารอร่อย
ไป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  โอ้โห
นี่ ธรรมดาที่ไหน
ยังไงล่ะแบม
ใช่แล้วก็มีโอ้โหมีน้องมากินด้วย
อุ้ย ตกใจ
<laughs> ตกใจแล้ว
ตอนนั้นน้องอยากกินเนี่ยค่ะ เออ
<laughs> โอ้ยดูดิสร้างบรรยากาศครับ
คือที่นี่ ก็จะมีส่วนร้านอาหารด้วย
ครับ
อ
อืมื ดีเลยครับ
มค่ะ
ก็จะเป็นคาเฟ่ที่มีร้านอาหารแล้วก็มีโซนครบวงจร
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่พาลูกมาดูสัตว์แล้วก็มาทานข้าว
อ่
โอ้ย
คือ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาได้ครับ
า นี่แล้วถ้าสถานการณ์ปกติเปิดนะพ่อแม่ต่อกลางคืนได้เลยนะ
โอ้ ครับ ก็
ติดกันตรงเนี้ย
ก็คือคือ
<laughs> ใช่
เป็นเป็นเป็นผับ
เป็นร้านอาหารกลางคืน
อ่
อ่าร้านอาหารกลาง
ครับ
าหลังคืนอ๋อเหรอโอเค
คืนอ่านะคะ
เมื่อกี้แวะไปดูใช่ไหมฮะ
ใช่แวะไปดูมา
แต่ตรงหน้าตรงนี้แหละนะ
โอ้น่ากินมาก
อ่ะพี่เฟรมนำเสนอหน่อยฮะอันไหนก่อนดี
ไป ทีละจานเลยค่ะ เอาใกล้ตรงนี้ก่อนเลย
เอาเลย
เอ่ออันนี้เป็นเอ่ออกเป็ดผัดซอสส้มครับ
อื
อุ๊ย
ม
ชอบเออ
ครับ
อกเป็ดซอสส้มเหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
อันนี้ราคาจานสองร้อยยี่สิบบาทครับ
สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองเหรอ
เฮ้ย นี่เยอะนะ คุณเฟรม
ให้แบบเต็มๆเลยนะเนี่ย
ครับ
อ่ะ แบมแบม
อุ้ยขอบคุณมากคร
เอาเลยครัับ
บมาฮะ
เดี๋ยวนะ คุณเฟรมอันนี้คือจะเป็นซอสส้ม
ชิม
แล้วตรงนี้คือจะเป็นอะไรคะเป็นเป็น
ขอบคุณครับ
เป็นเป็นซอสส้มที่เข้มข้นขึ้นครับอันนี้จะเป็นเนื้อส้มครับ
ซอสส้มเหมือนกัน อ๋ออ่ะ อ๋อเฮ้ย นี่นี่เหมือนเหมือนแยมเลย
เหรอ
นี่อ่ะ
ว้าวขอบคุณครับ
นี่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 
เหมือนเหมือนได้กินเอ่อของคาวกับผลไม้พร้อมกัน
ค่ะ
อืม
เป็นไงจ๊ะ
อือหือ
นี่ดูสิดูนุ่มมากเลยอ่ะ
อือหือ
โห
สดชื่นนะครับเนี่ย
<laughs> ครับ
อืม
มันได้ความสดชื่นของตัวส้มอ่ะ
เฮ้ย
แล้วคือชอบความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเป็ดที่ยังมีอยู่อ่ะและให้แบบเน้นๆเลยอ่ะ
เฮ้ย ถือว่าสดชื่น
ใช่หนังหอมด้วยแบบชอบ
อือหือ
เนอะ อืม
ลองลองซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวไหมครับ
ยินดีค่ะ
อืม
จานนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
อุ้ยดูอิ่มคุ้มนะ
อือหือ บางเคยเจอบางที่ที่ซอสอ่ะจะไม่ได้เข้าเนื้อแบบนี้
อืม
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 ใช่ไหมฮะคือจะแบบแค่อยู่ด้านนอกอ่ะแต่ข้างในยังมีความแบบว่าก็ก็แค่เป็นแบบกลิ่นแบบหมูหมูอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบเออซอสมันอยู่ข้างในเนื้อเลยอ่ะ
อ่า อ่า อืม นุ่มนุ่ม
อืม
ความนุ่ม
อืม
นี่ อยากไปอันนี้คุณเฟรม อยากไปอันนี้
อันนี้เป็นข้าวผัดมันกุ้งครับ
กุ้งสี่ชิ้นจุกๆ
อ่าฮะ
ต้นหอมซอยสี่สิบหกอัน
โอ้โห
โอ้ย
พอดีพอดี
นับมาแล้ว
พอดีพอดี
เดี๋ยวผมนับแป๊บ
<laughs>
กุ้งสิ เป็นไง
คือดี
ดีไหมเอากุ้งก่อน อืมแน่นมาก
ใช่กุ้งคือสดแล้วคือเนี่ยผัดคือใครที่เป็นสายกุ้งนะ
อือหือ
ที่ชอบนอกจากไฮไลท์ของเนื้อที่แบบเด้งๆก็คือตัวมันกุ้งเนี่ยแหละ
ต่อไปเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ
เอาเลยค่ะ
อืม
มา
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ครับ
นี่เมื่อกี้ที่บอกไงว่าเด็กก็มาได้มากันทั้งครอบครัวเลย
ใช่
ใช่
คลุกให้เข้ากันแบบนี้นี่โอ้โหดูครับดูครับ
อืม ซอสชุ่มพอดิบพอดี นี่ อร่อย
น่าสนใจทีเดียวเลยครับสำหรับร้านนี้ มีทั้งสัตว์นานาชนิดให้ชม รวมถึงเมนูอาหารหลากหลายให้กิน แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีเมนูสุดว้าวรออยู่อีก ติดตามต่อช่วงหน้า